พิสูจน์แล้วว่า Galaxy S ยี่สิบหก Ultra จะมีปากกา S Pen ที่ออกแบบใหม่แบบโค้งตามมุมของสมาร์ทโฟนอย่างแน่นอน ถ้าคุณยังไม่ได้เห็นดีไซน์ล่าสุดของมือถือรุ่นนี้ลองอ่านต่อไปเลย เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้คุณต้องปรับความเข้าใจเกี่ยวกับปากกา S Pen ที่เคยใช้มาตั้งแต่ยุค Galaxy Note Series ภาพแรกที่มีการเปิดเผยโดย iUniverse แสดงให้เห็นว่า S Pen ของ S ยี่สิบหก Ultra จะมีรูปทรงโค้งคล้ายกับมุมของโทรศัพท์ ซึ่งคาดว่าจะไม่มีระบบบลูทูธเหมือนเดิม แต่จะใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อแบบไร้สายอื่นๆ แทนที่สำคัญคือการออกแบบนี้จะช่วยให้การใช้งานปากกาสะดวกขึ้น และลดแรงกดที่มือเมื่อเขียนหรือวาด การเปลี่ยนแปลงดีไซน์นี้ไม่ใช่แค่เพียงการปรับรูปทรงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงแนวคิดการออกแบบที่เน้นความเรียบง่าย และประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในช่วงท้ายของยุค Galaxy S Ultra ที่เคยมี S Pen แบบมีความเหลี่ยมคม แต่ครั้งนี้จะเปลี่ยนไปสู่รูปทรงที่มีความคล่องตัวมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือมีโอกาสที่ S Pen ในอนาคตของ Samsung อาจถูกตัดออกจากกลุ่มสมาร์ทโฟน เพื่อให้ตัวเครื่องบางลงเหมือนกับ Galaxy Z Fold เจ็ด ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่อาจทำให้ผู้ใช้บางคนรู้สึกผิดหวังเพราะปากกา S Pen เป็นส่วนสำคัญในการใช้งานงานศิลปะหรือการเขียนเอกสาร คำถามที่อยากให้คุณคิดคือ คุณคิดว่าการตัด S Pen ออกจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องหรือไม่ หรือคุณอยากให้ Samsung คงไว้ต่อไป แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เลย ที่มา Sammobile เอช ที ที พี เอส colon slash slash www sammobile com slash news slash galaxy s สองหก ultras redesign s pen may look like this slash iUniverse เอช ที ที พี เอส colon slash slash x com slash universe slash status slash หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสามศูนย์สองสี่แปดสี่วงเล็บปิด